สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
วันนี้เราจะขึ้นไปยอดดอยนะคะ
ยอดดอยนะคะหนาวไหมคะวันนี้
พี่ห้องห้าผู้ใหญ่สามหนึ่งสอง
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่สี่ค่ะ
สี่
มันสี่ค่ะ
นะคะพวกเราก็รอรถจากที่พักนะคะจะพาเราขึ้นไปที่ยอดกิ่วฝิ่นเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะเราก็รอรถก็มีเพื่อนร่วมทางหลายคนเลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นรถไปกันเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาถึงแล้วนะคะจุดนี้เราก็จะเดินขึ้นกิ่วฝิ่นกันอ่ะเพื่อนๆขึ้นไปดูกิ่วฝิ่นกันเลยค่ะ
เดินตามตามกันมาลูก
ระหว่างทางนะคะเราก็เดินขึ้นไปมันมืดมากเลยแล้วก็อากาศมันก็หนาวมากเลยนะคะค่อยๆเดินทางไปนะคะแล้วก็ใช้ไฟไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องไปค่อยๆเดินไปนะคะมันก็ไกลอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากนะคะสุดท้ายเราก็จะมาถึงแล้ว
หนาวก็หนาว โอ้ เนี่ยเนี่ย เป็นไงตาเหนื่อยไหมคะ เบลนี่ เบล เดี๋ยวหลง
ยิงกระทบระเบิด
ต้องมาสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวหยุดไปเลย
ภูทบกสู้ไม่ได้
หลังจากนั้นนะคะพวกเราก็เดินไปหามุมกันค่ะเพื่อจะดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะเราก็พาเด็กๆเดินไปเลยนะคะเราก็ได้จุดตรงนี้แหละเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีแสงลำไรแล้วนะคะเรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะอ่ะเริ่มแล้วนะคะแสงเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์จะขึ้นหลงนะคะลูกก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนอ่ะเจนหนาวไหมถามว่าสุดหนาวไหมลูก
ร้อนมากเลย
มาขนาดไหนไหมลูก หนาวขนาดไหน
หนาวมาก กิ่วฝิ่น
ฟินไหมฟินไหม
ไม่ฝิ่นเลย
ว้าว ไม่เห็นไม่เห็น
หนูไปรออยู่กับพ่อ
อ่ะงั้นหนูรอดูพ่อเลย งั้นหนูรอดูพ่อ
มือเข้าอ่ะหนูมุ้ยหนูเข้าหน่อย ยายสนุกไหม
รอบเดียวรอบหน้าต้องเรียกมาแล้วนะคะ
ครับ ทุกคน ข้างนอกภูเขา แม่มาเที่ยวสนุกไหม
สนุกค่ะ
มาเที่ยวใจเกเรไหม สนุกไหม สนุกแต่ว่าตอนนั่งรถเหมือนสวนสนุก พ่อไปเที่ยวมาสนุกไหม
สนุกครับ เจเจสนุกไหมครับ
สนุกไปหนูอีก
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นี่เรามาเที่ยวที่กิ่วฝิ่นนะคะเย็นมากนะคะดูจากหน้าตาแล้วขึ้นเขามายายก็จะไม่มาอีกแล้วค่ะเพราะว่าหนาวมากเลยค่ะถามสัมภาษณ์ยาย
เป็นไงมั่งอ่ะ
ยายอ่ะยายจ้ะ เดี๋ยวยายหนาวมากค่ะ หนาวมาก
พ่ออ่ะ
พ่อหน่อย
หนาวครับ
อ่ะพาเบียร์
เบลอ่ะใจเกเรมาก
นะคะ
หนาวค่ะหนาวค่ะหนาว
หลังจากนั้นนะคะเราก็ถ่ายรูปกับป้ายกิ่วฝิ่นกันนะคะตรงนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ
ยืนตรงนี้ ดูนี่ พระอาทิตย์ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวขึ้น ตะกี้บอกห้านาที
พระอาทิตย์หายไปไหน
ในที่สุดพวกเราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็พ้นขอบฟ้ามาแล้ว ก็เป็นภาพที่สวยงามมากที่เราขึ้นมาดูในวันนี้ค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เราก็จะพาเด็กๆนะคะ ลงจากจุดที่เราดูกิ่วฝิ่นไปนะคะ จากวิวนะคะ เราเห็นว่ามีผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันที่เราไปเนี่ยคนเยอะมากเลยนะคะ ตอนขึ้นมาก็แบบว่าโอ้โหจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนี่คือเหนื่อยมากนะคะ จากการขึ้นรถมานะคะ แต่ได้ขึ้นมาแล้วปุ๊บสักพักหนึ่งก็รู้สึกโอเคนะ อากาศก็ดีวิวก็ดีนะคะ แล้วก็มีผู้นะคะ ผู้คนที่มาดูนะ เยอะมากเลย มีคนตั้งกล้องเยอะแยะมากเลยนะคะ หลังจากที่เด็กได้ดูพระอาทิตย์ขึ้น เด็กก็บอกว่าหิวข้าวแล้วแม่ไปหาอะไรทานกัน เราจะลงไปแล้วนะคะ
ลองลบดูลูก อ่ะไป เป็นไงพี่เบล สัมภาษณ์หนูเบลดีกว่า ตอนเดินขึ้นมาเป็นไงคะ
เออง่าย
ตอนตอนลงคะ
ตอนลงง่าย
ตอนลงเป็นไงคะบรรยากาศ
แต่ตอนขึ้นรถนี่เหมือนสวนสนุก
อ๋อเหรอ
มันเหมือนรถไฟเหาะ
ใช่ไหมยาย สนุกไหมคะ
ใกล้จะเหาะ
ยายใกล้จะเหาะแล้ว
จะเหินแล้ว
จะเหินแล้วยายจะเหินแล้วอ่ะแล้วเราจะลงกันแล้วนะคะ
จ้าเราจะลงแล้วสนุกป่ะ
อ่ะไปค่ะ สนุกไหมลูก
สนุกมาก
มึนหัว ตาบอกว่ามึนหัวไปแล้วค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็พาครอบครัวเดินลงมา ก็คือเป็นทางเดินที่เราขึ้นไปก็เป็นทางลงนะคะ ระหว่างทางลงเนี่ยก็อากาศนะคะ ก็เริ่มดีแล้วนะคะ ก็มีแสงสว่างแล้ว เราก็เดินดูไปเรื่อยๆระหว่างทางนะคะ วิวดีมากเลยค่ะนะคะ อากาศก็เย็นกำลังดีค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกค่ะ
หัวใจจะวายแล้วค่ะ
วันหลังมาอีกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยววันหลังพามาอีก
ไม่ไหว
ทำไมไม่ไหวคือ
มันหวาดเสียว
ยายว่าเตี๋ยวยายบอกไม่มาแล้วนะคะ
แล้วก็ใกล้ถึงทางลงนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นรีบลงแล้ว เพราะว่าหิวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อขึ้นรถไปดูณจุดอื่นต่อเลยค่ะ
เจอครับ รถมายังครับ
มาแล้วค่ะ
รถตรงไหน ตอนนี้นะรถเขาเบรกเขานี่นะ ตังค์เขาไม่ได้พกเลยมาเลย อ่ะเราเขารถ ไปก่อนแน่นะ ไปรถไปแล้วหรอหรือเปล่า ไหนอ่ะ
หลังจากที่รถมานะคะ เราก็ขึ้นรถกับคันเดิมกับคันที่เราขึ้นมาข้างบนนะคะอ่าเราก็จะไปจุดอื่นก่อนนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็มีรถมารับนะคะ ผู้โดยสารมากมาย วิวก็ดีเหมือนเดิมนะคะ ลมเย็นนะคะ มองไปรอบๆนะคะ เราก็มาถึงอีกจุดนึงเราจะไปดูน้ำตก กิ่วฝิ่นกันค่ะ เราก็มาถึงจุดที่แวะชมเป็นนะจุดชมน้ำตกกิ่วฝิ่นนะคะ เราก็พาเด็กๆขึ้นไปด้านบนกันเลย เพื่อจะไปดูน้ำตกกันค่ะ
เอามาที่แม่น้ำแม่กำปอง
ไม่หนาวไม่ใช่ไม่หนาวมีน้ำตกนี่ไงตรงนั้นไงน้ำตกสวย อ่ะไปไปเดินตามแม่
อยากเล่น
เจอครับมันหนาวจะเล่นยังไงลูกเดี๋ยวพาไปเล่นแถวบ้าน
แถวบ้านยายไม่ให้เล่นดอกได้ปิงเยอะ
โอ้เป็นไงให้ดูมีน้ำตกอุ้ยสวยว่ะ
ไม่ต้องไปหรอก
สวยสวยถ่ายรูปถ่ายรูป เออแม่นี้สวยดีว่ะ ดีที่ลงมาเนี่ย
โอ้เสียดาย
เพราะลื่นลื่น
เสียดายที่หนูไม่ได้เอาไอโม่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เที่ยวตามมา โอ้น้ำตกเลย
ถึงกันแล้วค่ะเพื่อนๆนี่คือจุดที่น้ำตกไหลมานะคะ เป็นจุดชมวิวน้ำตกกิ่วฝิ่นนะคะ คือบรรยากาศดีมากเลย หลังจากชมเสร็จเราก็จะพาเด็กกลับที่พักกันต่อเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากกด
บ๊ายบาย